สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชม Honda Civic ท้ายแปดเหลี่ยมนะครับ รับประกันเกียร์เครื่องยนต์ให้ หนึ่ง ปีครับ หนึ่งจุดแปด ออโต้นะครับ ปี สองพันสิบ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เซ็นทรัลล็อค แอร์แบ็ก เอ บี เอส Disc Brake นะครับ จัดทรงมาให้งามๆนะครับ แต่งหล่ออย่างเดียวครับ ไม่แต่งเครื่อง สีสวยเงางามนะครับ ใครสนใจมาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ กระทุ่มแบนสมุทรสาคร สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนได้ ห้าพันแปดร้อย โดยประมาณผ่อน หก ปีนะครับ เครดิตดีออกรถศูนย์บาทนะครับ เหลือเงิน หนึ่งแสน กลับบ้านไปเลยครับ รถสภาพพร้อมใช้นะครับ แบบนี้สภาพนี้นะครับ ภายในงาม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เซ็นทรัลล็อค แอร์แบ็ก เอ บี เอส Disc Brake ครับ นี่เลยครับ ไมล์แท้ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตรนะครับ ใครที่ชอบ FD นางฟ้าคันนี้ปี สองพันสิบ นะครับ เครดิตดีออกรถศูนย์บาทได้เลยครับ เหลือเงินกลับบ้าน หนึ่งแสน ก็ยังได้นะครับ ถ้าใครสนใจอยากได้ FD นางฟ้านะครับ คันนี้รับประกันเกียร์เครื่องยนต์ให้ หนึ่ง ปี ใช้ได้สบายใจ ซื้อได้สบายใจเลยครับ รถสวยไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ สีเงางามเกียร์เครื่องยนต์แน่นๆ จัดทรงใส่ล้อไว้ให้นะครับ ไม่ได้แต่งเครื่องนะครับ จัดทรงหล่อๆอย่างเดียวครับ รถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้องนะครับ ที่สำคัญคือมีรับประกันเกียร์เครื่องยนต์ให้ หนึ่ง ปีนะครับ หาไม่ได้ง่ายๆแน่นอนนะครับ กับการรับประกันขนาดนี้ รถสวยสภาพดีจัดราคายอดเยี่ยมนะครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทกับปี สองพันสิบ นะครับ โดยรวมเป็นรถที่สวยพร้อมใช้นะครับ FD นางฟ้า หนึ่งจุดแปด ออโต้นะครับ ตัวนี้ เป็นภายในงามๆนะครับ เบาะหนังสภาพดีมากๆนะครับ กว้างนั่งสบายสำหรับ FD นะครับ อะไหล่เยอะดูแลก็เข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ ในกลุ่ม FD นางฟ้าคลับนะครับ หรือใน YouTube ก็มีคนรีวิวนะครับ ในแฟนเพจก็มีนะครับ ท่านเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้ครับสำหรับคันนี้คัดและการันตีมาให้ หนึ่ง ปีนะครับ บอกเลยว่าแจ่มมากๆนะครับสำหรับการันตี หนึ่ง ปีแบบนี้นะครับ รถสวยมากๆนะครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เพราะว่ารับประกันมาขนาดนี้แล้ว ไม่ดีจริงไม่กล้ารับประกันแน่นอนนะครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างใช้งานได้เลยครับ รถสวยจัดสภาพงามจัดราคาน่าสนใจน่าจับน่าจองกับ FD นางฟ้านะครับ หนึ่งจุดแปด ออโต้น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สกับรถสวยๆสภาพงามๆ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ กระทุ่มแบนสมุทรสาครบริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทย บริการจัดส่งทั่วไทย มาเช็คมาชม รับรองไม่ผิดหวังนะครับ รับประกันขนาดนี้ไม่ดีจริงไม่กล้ารับแน่นอนนะครับ ใครที่สนใจเข้าใจอยากได้ FD นะครับ ตัวนี้ขอนำเสนอเลยครับ แบบเน้นๆเลยนะครับ สภาพงามราคาดี รับประกัน หนึ่ง ปี แจ่มจริงๆครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับ มาชมมาเช็คมาดูรถทดลองขับนะครับ รถสวยรถดีนำมาส่งต่อให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานสภาพดีราคาน่าสนใจ ตัวนี้แจ่มจริงๆนะครับ ท้ายแปดเหลี่ยมครับ